จริงๆร่างเราอาจจะมีเองไม่ได้ละ
อื
เพราะถ้ามีธรรมชาติแล้วแท้งเนี่ยไปทำที่อื่นมาแล้วก็คือคุณหมอเขาไม่ได้แนะนำหรืออะไรเลยเขาบอกว่ามาทำได้เลยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรใดๆทั้งสิ้น
ม อืมอืม อืม
มาถึงไปทำก็คือเฟลมากเลยคุณหมอ
เออมันไม่สำเร็จเนาะ
ไม่สำเร็จ
แบบว่ามีความเครียดอะไรเข้ามาไหมว่าแบบกังวลว่าลูกจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
คิดคิดว่ากลัวแบบไม่สมบูรณ์จะพูดกับคุณหมอตลอดกลัวปากแหว่งเพดานโหว่หรืออะไรเงี้ย
อืม อืมถ้าพีพีได้มาดูคลิปเนี้ยมีอะไรอยากบอกเขาไหม
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกหมามา
โอ้ยอืม
<laughs>
ตอนนั้นนานแล้วเนาะปีประมาณช่วงป
ทำ
ี
มาหาคุณหมอในหกสามหกสอง
อ่าหกสองตอนนั้นคืออุ้มทำที่อื่นมาแล้วเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปทำที่อื่นมาแล้วก็คือคุณหมอเขาไม่ได้แนะนำหรืออะไรเลยเขาบอกว่ามาทำได้เลย
อืมอืม อื
ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรใดๆทั้งสิ้น
ม
มาถึงไปทำก็คือเฟลมากเลยคุณหมอ
เออมันไม่สำเร็จเนาะ
ไม่สำเร็จ
ก็เลยแบบว่ายังมีความพยายามอยู่ก็เลยแบบพยายามหา
หาข้อมูลก่อน
อื
มีคนทำแฝดห้าได้
ม อ้าว
<laughs> หวังลึกๆก็จะได้แฝด
<laughs> โอ้
เลยหาข้อมูลก่อนมาเจอคุณหมอเนี่ยแหละค่ะ
ยอ่า อืมอื
พอมาแล้วคุณหมอแบบ
ม
คือสิ่งแรกที่ประทับใจเลยคุณหมออะ แบบพูดแล้วให้เราสบายใจ สบายใจมาก
อืม
เหมือนแบบทุกอย่างมันง่ายไปหมดแล้วมันก็ง่ายจริงๆถ้าทำคุณหมอนะคะ
อ่าอืมอื
คุณหมอให้เตรียมตัวกลับไปเตรียมตัวอะไรบ้างซึ่งเวลาหรือว่า
ม
timing ที่ดูมามันมันพอ
อา
ค่ะ
สำคัญนะความสบายใจคือจริงๆแล้วความยากง่ายของแต่ละคนอ่ะมันอาจจะแบบแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดยิ่งยากแล้วยิ่งเครียดไปด้วยมันก็ยิ่งทำให้แบบว่ามันพังไปหมดไงแต่พอเรามีความสบายใจมันก็อาจจะทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก็ได้
อืม อืม ใช่ อืม
เออก่อนมาเจอหมออ่ะอุ้มแบบมีความเฟลที่บอกว่าเฟลมากๆเลยเนาะมันท้อไหม มันรู้สึกเหมือนแบบว่ามันเครียดมากแล้วมันท้อไหมที่จะแบบ
จริงๆอะผิดหวังท้อนะไม่ท้อเพราะว่าใจสู้จะยังไงจะต้องมีให้ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม อาเออ
ไม่ท้อก็ไปกินยา ไปทานยาจีนด้วยนะคะทานยาจีนแล้วติดเอง
อา
อยู่ได้สองเดือนหลุด
อื
หลุดธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ
ม อาเออ
ก็เลยพอพอหลุดแล้วก็มาหาคุณหมอเนี่ยแหละค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าจริงๆร่างเราอาจจะมีเองไม่ได้ละ
อื
เพราะถ้ามีธรรมชาติแล้วแท้งเนี่ยก็คือต้องต้องให้คุณหมอทำให้ละ
ม อาเพราะว่ามันก็ผ่านการที่แบบว่าทำมาแล้วก็ยังไม่ติดแล้วก็พอติดได้เองก็แท้งอีกมันก็เลยมีความยากก็ต้องเหมือนแบบ
เนี่ย
อาจจะมีปัญหาเรื่องของพวกตัวอ่อนหรือว่าโครโมโซมเนาะยังไงก็ต้องมาทำเด็กหลอดแก้วอืมแต่ความสำคัญก็คือความเครียดเพราะงั้นก็ต้องเตรียมตัวให้ดีอืมทำไมถึงได้แบบว่ามาเจอค้นในไหนถึงมาเจอหมอ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ search ไปอินเทอร์เน็ตก่อนค่ะ
อ๋อมีชื่อในอินเทอร์เน็ตเลยเหรอ
สามารถทำแฝดห้าได้ไงคุณหมอ
อ๋อ
มันต้องไม่ธรรมดานะแฝดห้าหนูยังไม่เคยเห็นในเมืองไทยเลยนะ
<chuckles> เออ
แล้วก็หนูก็ถามคนนู้นคนนี้ไปมีหมอที่สระบุรีเป็นพี่สาวที่รู้จักกันเขาก็ทำคุณหมอติด
อืมๆ อ๋อ
ถามไปถามมาคือคนที่นครนายกก็ติดหลายคนกับคุณหมอเนี่ยแหละค่ะแล้วพอคุยคุยกับเขาก็จะพูดเหมือนกันเลย
อ๋อ
คุณหมอน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
พูดทุกอย่างให้มันง่ายเป็นแบบเรารู้สึกสบายใจ
อืม อยากจะมีโอกาสที่จะแบบว่าทำให้ทุกครอบครัวสำเร็จแหละ อืม ถ้าใครแบบว่าอยากมีลูกจริงๆ
อืม
ก็พยายามเต็มที่ ทำให้เขาแบบว่ามีโอกาสที่จะมีชีวิตเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
เพราะการมีลูกมันก็คือความสุขมากๆเลยนะเออ
อืม ใช่
แล้วตอนที่แบบกระตุ้นไข่กับหมอคือทุกอย่างมันดูง่ายเลยเหรอ
ง่าย happy คุณหมอพูดอะไรแบบไม่เป็นไร อย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าเรามีปัญหาเครียดมาคุณหมอไม่เป็นไร คุณหมอหาทางออกแล้วทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมด
อืม
มันแล้วหนูก็ happy เพราะว่าทุกครั้งมันไม่กดดันเลย
อืมสำคัญเลยเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วพอได้ตัวอ่อนมาตอนนั้นก็แบบว่าตัวอ่อนสวยใช้ได้ด้วยเนาะพร้อมที่จะย้ายตัวอ่อนเลยอืมตอนจะย้ายตัวอ่อนตื่นเต้นไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตื่นเต้น
อืม
แล้วก็บอกคุณหมอว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านนะ
<laughs> เออใช่จำได้เป็นความหวังหมู่บ้าน
<laughs> ใช่จำ
เออ ก็บอกว่าไม่ต้องเครียดเอาความเครียดมาให้หมอทั้งหมดเลยเดี๋ยวหมอเครียดคนเดียวพอ เออให้ปล่อยใจสบายๆไปเลยเนาะแล้วตอนท้องเป็นยังไงมันแบบว่ามีความเครียดอะไรเข้ามาไหมว่าแบบกังวลว่าลูกจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ คิด คิดว่ากลัวแบบไม่สมบูรณ์
อืม
จะพูดกับคุณหมอตลอด กลัวปากแหว่งเพดานโหว่หรืออะไรเงี้ย
อืม
พยายามอ่านทุกอย่างที่เขาบอกว่าทำแล้วดี
อืม
ฟังเพลงตั้งแต่ลูกไม่กี่เดือนสองสามเดือนก็ติดไอ้เครื่องที่ฝังหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมอืม
ทำทุกอย่างที่เขาบอกให้ทำ
อ่า
ทานอะไรไม่ชอบทานก็ทาน ที่คิดว่าดีกับลูกอะนะคะ
อ่า
เปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่ท้องละค่ะ
มันเหมือนเปลี่ยนลูกมาเปลี่ยนตัวเราเลยไหม
ใช่
อ่าเปลี่ยนไปในแบบที่เราแบบอึดอัดไหมหรือรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อึดอัดอะไร
ไม่อึดอัด
อื
ชอบเต็มใจค่ะ
ม ความมนุษย์แม่นะ
ค่ะ
มันทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆเนาะเออไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เปลี่ยนหมดเลย
จากที่ปกติต้องไปเที่ยว
<chuckles> ไปเที่ยวแต่งตัวหนัก
อืม
จะต้องไปเดี๋ยวบินไปนู่นไปนี่แล้ว ตอนนี้หยุดเลยค่ะ
อ่า <laughs>
เก็บทุกอย่างไว้ให้ลูกวางแผน
ตอนนี้บินไปคนเดียวก็ไม่สนุกแล้วใช่ไหม <laughs> ต้องมีลูกไปด้วยอื
ไม่ไปด้วย <chuckles> ถ้าไปต้องเอาลูกไปด้วยใช่ค่ะ
มก็จะแบบเห็นแพ็คคู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
บางทีก็คือจริงๆสามีก็คือจะงานยุ่งเนาะสามีงานยุ่งก็เห็นแบบว่าเวลาไปเที่ยวต่างประเทศก็เดี๋ยวนี้มีลูกไปเป็นเพื่อนเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ บอกเขาตั้งแต่เขาเกิดเลยว่าจะไม่ทิ้งเขาไปไหน
อืม อืม
ไปไหนจะเอาเขาไปด้วย ถ้าเราไปเขาไปไม่ได้ก็จะไม่ไป
เหมือนมีลูกเป็นทุกอย่าง เป็นทั้งเพื่อนเป็นลูก
เพื่อน ใช่
อืม
ลูกเปลี่ยนชีวิต
เนาะ
อยากจะเป็นคนดีให้ลูกเห็นนะคะ
ลูกทำให้เราเป็นคนดีขึ้น
ใช่ค่ะ <chuckles>
อืมแล้วเราก็อยากเป็นคนดีแบบนั้นให้ลูกเห็นเพื่อเป็นแบบอย่างของลูก
อืม ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งความเป็นมนุษย์แม่เท่านั้นเลยที่เราจะซึ้งเข้าไปถึงในในคำนี้ได้
ค่ะใช่เลย
อืมลูกสอนอะไรเราบ้าง
สอนให้อดทน
อื
ลูกสอนให้อดทนมีระเบียบวินัย เมื่อก่อนอยากจะทำอะไรก็ทำอะเนาะคุณหมอ
อืม
ตื่นตอนไหนก็ได้เพราะเราทำงานที่บ้าน
อืม
พอมีลูกตอนนี้ก็คือ ลูกต้องตื่นเวลานี้เพื่อจะไปโรงเรียน อาหารต้องทานตอนนี้ นมวันหนึ่งต้องกี่กล่องนอนลูกต้องนอนสิบสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างเป็นระเบียบหมด
อืม
เพราะเราอยากปลูกฝังให้เขาเป็นระเบียบตั้งแต่เด็ก โตมาเขาจะได้ชีวิตเขาจะใช้อยู่อยู่แบบใช้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม อืม
แต่ตัวเองไม่เป็นนะคะ มาเปลี่ยนเป็นเป็นตอนลูก
<chuckles> ก็เพราะว่าเราอยากจะให้ลูกแบบว่ามี มีชีวิตที่ดีที่สุด พอเราแบบว่าทำ ไทม์ไลน์ ทำแบบว่าตารางชีวิตให้ลูก แล้วเราก็ทำด้วย มันก็เลยเหมือนแบบทำให้เรากลายเป็นคนมีวินัยมากขึ้น
ค่ะ ใช
อื่ ม แล้ววางแผนให้เขายาวๆไหม ต้องวางแผนชีวิตยาวๆไปถึงแบบมหาลัยหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ใช่วางแผนเลยค่ะ
เอ อ
เออหนูเอาลูกเข้าโรงเรียนเข้าสาธิตจุฬาที่บอกคุณหมออะค่ะ
อืมอ่าอ่า
ก็คือเพื่อจะให้เขาจบม หก ที่นั่น แล้วก็ถ้าเขาต่อเมืองไทยได้ก็ต่อ แต่ถ้าต่อไม่ได้ก็คือเตรียมเงินก้อนหนึ่งสำหรับไปต่อเมืองนอก
อ๋อ
อะไรเงี้ยทำประกันชีวิตระยะยาวจนอายุ เก้าสิบเก้า ที่มีค่ารักษาพยาบาลอะไรเงี้ยคุณหมอ
อืมอืมวางแผนไว้ให้เขาทุกอย่างคือแบบพร้อมแล้ว
คือ ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นลูกไม่ต้องห่วงละ
ใช
เออ่ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด
ใช่ค่ะ
แล้วอยากมีอีกไหมอยากมีลูกอีกคนไหม
จริงๆอยากมีคุณหมออยากมีหลายคน
<chuckles> อ่า
ที่มาทำก่อนหลังจากมีน้องแล้วก็มาเริ่มทำกับคุณหมอใหม่นะคะ
อ่าอ่า
กะสามคนเนี่ยหนูก็จะเอาทั้งสามคนนะ
นะ
ยังถามคุณหมอเลยแฝดสามไหวไหมคุณหมอบอกอย่าเลย
<laughs> อย่าเลยใช่เดี๋ยวมันจะเหนื่อยเออ
ค่ะ แต่ด้วยความที่เราไม่สบาย
อืม
คือเลี้ยงลูกหนักเกินไป
อืม
ตอนแรกแรกเกิดอะคุณหมอปั๊มนมทุกสามชั่วโมงเนาะหนูก็ตั้งเวลาสามชั่วโมงไม่มีไม่มีตกรอบเลย
อ่า อืมเป๊ะมาก
ปั๊มจนนมสี่ตู้เพื่อให้ลูกมีนมกินจนถึงสองขวบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้นมไปด้วยนะคะจนถึงสองขวบ
อ๋อ อืมอืม
คือวันที่ปั๊มนมอ่ะเราเลือดออกที่นมอ่ะ
อืม
แล้วเพื่อนก็นั่งมองเพื่อนก็บอกว่าถามจริงเจ็บขนาดนี้อยากมีอีกไหมหันไปมองหน้ามันแล้วมีเอา
อืม
ยังไงก็จะเอาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นความเจ็บที่แบบว่ามันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นมันก็เหมือนแบบเออรู้สึกว่าเจ็บแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ความทรมานเนาะ
ความสุขที่ได้มามันมากกว่านะ
เออใช่เวลาลูกบอกรักเป็นไง
โอ้โหคุณหมอใจฟ
อู
ทุกืวันนี้ชอบถามลูกประจำแบบถ้าหนูหันมาหนูจะเจอใครคนแรกเขาบอกมามา
ม อ่า โอ้ยแค่นี้นะอืมมันแบบว่าโหยใจฟูล่องลอยไปไกลเลยเนาะแค่เขาเข้ามากอดเนาะ
แค่เนี้ยพอละ <laughs> ใช่ อืม
ไปรับที่หลังลงหลังเลิกเรียนอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เออ
แรกๆลูกเข้าโรงเรียนโรงเรียนแม่ซึมเศร้านิดหน่อย
<laughs> เขาบอกว่าเออเขาบอกว่าเดี๋ยวลูกไปโรงเรียนนะต้องรอเลยว่าลูกจะร้องไห้อืมลูกยังไม่ทันร้องเลยจ้ะแม่ร้องก่อน <chuckles>
<laughs> เหงา อืม <laughs> ซึมเศร้าเลยเหงาเลย
เออลูกบอกว่าแม่รอตรงนี้นะรอตรงนี้หน้าประตูโรงเรียนอย่างนี้นะอ่ะแม่ก็กะว่าแบบอืมเดี๋ยวฉันจะไปแบบว่าช้อปปิ้งบ้างไปเดินเล่นสุดท้ายยังไงเกาะรั้วโรงเรียน
อืม มารับก่อน เดินก็ไม่ปกติแล้ว
อ
ใจมันอืยู่กับลูกอะค่ะ
ม เนาะ พอแบบว่าถึงเวลาเลิกเรียนไม่ได้ละต้องทิ้งทุกอย่างมารอหน้าโรงเรียนเลย
ใช่ แล้วตอนที่เขาพูดระหว่างว่าที่เขาไม่อยู่กับเราแล้วเขาพูดถึงเราเนี่ยตอนนี้นะพีพีคิดถึงหม่าม้าว่าหม่าม้าอยู่จะต้องอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยใจฟ
อืม อูื
<chuckles>
ม ใช่ ลูกหมอก็เหมือนกันเวลาที่บอกนะแบบว่า อุ๊ยเนี่ยวันนี้คิดถึงแม่มากเลยนะ อยากเจอแม่เร็วๆ
อืม
รอให้เลิกเรียน
อืม
โอ้โห วันนั้นนี่แบบว่า
เรานี่รีบมาเลยเนาะ
อยากได้อะไรไหมลูก ปกติจะแบบไม่ตามใจไม่ซื้อ
<laughs>
บอกรักปั๊บ โอ้โห สายเปย์
<laughs>
ยิ่งกว่าเลยเนาะ <chuckles> มีลูกมันมีความสุขจริง
อืม
อืม ถึงแม้ว่าบางวันจะแบบมีลูกดื้อบ้าง ดื้อไหม พีพีดื้อไหม
เขาดื้อแต่กับอุ้ม
อ่า
เท่าที่รู้สึกมาแบบสัมผัสกับพี่น้องเราที่อยู่แล้วก็บอกอยู่กับเขาไม่ดื้อเลย
อื
อยู่กับเราดื้ออะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่
ม เพราะเราเป็น safe zone ของเขาแหละ เขารู้สึกว่าเขาปลดปล่อยได้ทุกอารมณ์
อืม
ทั้งอารมณ์ที่แบบว่ามีความสุข
ใช่
แล้วก็เวลาเขาหงุดหงิด เขาก็อยากจะปล่อยกับแม่เขา
อืม
จริงๆก็แปลว่าเขารักเรามาก เพราะงั้นก็คือจริงๆเขาไม่ได้เรียกว่าดื้อหรอกเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ารักแม่มากจนต้องมาปลดปล่อยกับแม่ <chuckles>
ใช่ทำกับเราได้คนเดียว
เออ เราก็ยอมนะ
ยอม <chuckles>
ยอม <chuckles>
เสียงสูงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต่ำ
เออมีถึงเสียงสิบหรือยัง
ต้องอดทนนะเนาะ
แล้วจะต้องมีเสียงหนึ่งสองสามถึงสิบเลยนะ
มีคุณหมอเคยแบบว่าโกรธลูกแล้วเสียงดังมากอ่ะแล้วเขาก็แบบหันมาตกใจแต่เขาวิ่งมากอดแล้วเราก็ลงไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อื ม กลายเป็นเรารู้สึกผิดไปอีก
รู้สึกผิดพอลูกหลับนั่งมองหน้าไม่น่าเสียงดังใส่เลย
อืม การมีลูกนี่มันคือสุดยอดเลย มันคือแบบว่าเป็นความสุขที่เคยพยายามมารู้สึกไม่สูญเสียไม่แบบเสียดายอะไรที่พยายามเลย
ใช่ ใช่หนูเลยบอกว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้มีแต่ไม่ได้ทำ
อืม อืม อ่า จริงเนาะ ทุกอย่างมันผ่านไปได้อยู่ละ
ใช่
ขอแค่เราเริ่มทำ และสามีล่ะ สามีตอนที่ ตอนที่พยายามมีลูกเนี่ย เขาแบบว่ามีส่วนช่วยในการที่แบบว่าทำให้เราผ่อนคลายสบายใจไหม
รอบแรกอะก็งงเหมือนกันที่แบบ
อ่า
คุณหมอก็พูดกับสามีให้ความหวังเขาเยอะเนาะ
อืม
พอพอพลาดมาเนี่ยเออเขาก็บอกว่าหรือว่าเราจะยังแต่หนูสู้
อ
บอกอีกืรอบนึงเขาก็ตามใจอะค่ะตามใจแล้วก็ช่วยกันเต็มที่นะคะ
ม อ่า อ่า พอมาเจอหมอปั๊บเขาก็แบบ
เขาโอเคมากอะคุณหมอเออทำไมหมอคนนั้นไม่บอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออคุยกันรู้เรื่องเนาะ
เขาถูกเจนมากอะคุณหมอเนี่ย
<laughs>
เขาถูกใจมาก้
โอ
ค่ะ
ย ชวนคุยไปเรื่อยเลยนะ
ใช
ชว่นคุยให้คลายเครียดไง ได้เป็นแบบคนสนิทเลยอ่ะอืม
อืม
เขาก็เลยสบายใจ
ใช่
เออ ดีแล้ว
อย่างตอนแอบมาทำรอบหลังที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่โกรธนะคะแต่เขาก็แหมหมอนี่ช่วยกันดีจัง
<laughs> <laughs> ก็อยากให้มีอยากให้มีมาตรวจมาแบบว่าเอาให้พร้อมอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
อืมดีเลยอืมตอนนี้พี่พีกี่ขวบนะ
ตอนนี้สี่ขวบกว่าใกล้ห้าขวบแล้วค่ะ
อ่า ก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะ
ไปโรงเรียนค่ะ
เอออยู่ชั้นไหนนะ
อนุบาลสามค่ะ
เออแล้วเขาชอบไหม
ปีหน้าเข้าปหนึ่งชอบ ตอนแรกไปส่งเนี่ยก็จะบอกว่า มาม่ามารับเร็วๆนะ
อื
พอไปถึงมาม่าขอเล่นกับเพื่อนต่ออีกนะเดี๋ยวม้าจอดรถรอตรงนี้นะ
ม <laughs>
อยู่จนโรงเรียนเลิกจน
อ๋อแปลว่าเขาชอบเรียนแล้วก็ชอบทำกิจกรรม
ใช่ค่ะชอบเรียนชอบเล่นชอบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม โอ้เขาชอบทำอะไรบ้าง
จริงๆหลักๆที่ชอบเนี่ยเป็น activity ทั้งหลายเก็บกิจกรรม เล่นสเก็ตบอร์ด
อื
ชอบที่เขาชอบที่สุดนะคะตอนนี้
ม
มีสเก็ตบอร์ดแล้วก็ตอนนี้เล่นโรลเลอร์เบลด
โอ้เก่งนะแปล
ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเขากล้ามเนื้อแข็งแรงในการที่จะ balance ในการทรงตัวเขาน่าจะมีแบบว่าร่างจริงๆคุณพ่อก็คือสามีเนี่ยก็คือตัวตัวแบบสูงใหญ่ด้วยแหละเนาะเพราะงั้นเนี่ยแนวโน้มกล้ามเนื้อของพีพีก็น่าจะได้เหมือนพ่อยิ่งเล่นกีฬาก็น่าจะยิ่งแบบว่าตัวโตสูงกล้ามเนื้อดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
จากเด็กอ้วนๆอ่ะคุณหมอที่แบบเดินชอบวิ่งแล้วล้มคือเป็นเด็กอ้วนมากเพราะเราอยากให้ลูกอ้วนไงอ้วนแล้วมันน่ารักอะเนาะคุณหมอวิ่งล้มวิ่งล้มก็เราก็เลยเอาไปเล่นกีฬา
เออ <laughs> อื
อยากให้ขาแข็งแรงหรืออะไรเงี้ยทุกวันนี้แบบล้มก็ลุกวิ่งใหม่ไม่ไม่กลัวอะไรอะไรเงี้ย
ม อ่า ดีเลย
เล่นอะไรก็หน้าเลอะอะไรน่ะเป็นแผลอะไรเงี้ยก็เล่นต่อไม่สนใจ
อ่า ก็เป็นการเสริมพัฒนาการก็คือจริงๆพอเขาแบบว่าอ้วนกล้ามเนื้อเขาอาจจะไม่แข็งแรงพอเราแบบว่าสนับสนุนในการที่จะให้เขาทรงตัวได้ดีขึ้นมันก็ดีนะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะด้วยความที่พอเราเหมือนแบบสอนให้เขาไปเล่นกีฬาแล้วก็สู้ไม่ถอยทำให้รู้สึกว่าล้มก็แค่นี้เจ็บแล้วเดี๋ยวทำใหม่มันก็ทำได้ขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้เขาชอบเนาะอืมแล้วอย่างอื่นล่ะศิลปะอะไรชอบไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ศิลปะก็ชอบชอบวาดรูประบายสีจริงๆกิจกรรมที่เขามีทั้งหมดเนี่ยพาไปทดลองอะไรที่เรียนฟรีอะสรุปลูกเอาหมด
อื ม อืม <laughs>
อยากเรียนชอบไปหมดทุกอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีเนาะไม่ใช่ทุกคนนะที่จะแบบชอบได้ทุกอย่างคือบางคนอาจจะแบบพอไปลองแล้วอันนี้ก็เหมือนแบบไม่ถูกใจหรือรู้สึกว่ามันมันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเนี้ยแปลว่าเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกอย่างเลย
อืม อืม ชอบทุกอย่างแล้วพอถามคุณครูคุณครูบอกตั้งใจเรียนมากแต่อยู่กับเราเวลาเราอ่านนิทาน
อ่า อืม
ก็ไม่อยู่เฉยนะคุณหมอปีนไปปีนมาแต่หูว่าฟัง
อื
ฟังจนจบแต่ว่าปีนตรงนู้นลุกนั่งตรงนี้หมุนตัวเดี๋ยวอะไรเงี้ยตีลังกาแต่ก็ฟัง
ม อ๋อ
แต่พออยู่กับครูครูบอกว่าตั้งใจเรียนดีสนใจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ดีเลยแล้วโดยปกตินิสัยเขาเป็นยังไงแบบร่าเริงหรือ
ร่าเริงชอบชอบแบบทุกวันนี้เวลามันขับรถไปด้วยกันเขาจะบอกว่าถ้ารถติดอย่างเงี้ยเป็นพีพีนะพีพีจะผลิตรถคันหนึ่งที่สามารถฝ่ารถติดไปได้มีขาออกมาแล้วก็เดินเดินเดินอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามจะเขาจะเป็นคนแรกที่คิดเขาชอบพูดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นคนแรกที่คิดอะไรใหม่ๆที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูด
อ่า โอ้เก่งมากเลยเป็นเด็กที่มีจินตนาการแล้วมันก็จะต่อยอดทำให้แบบว่าเขาประสบความสำเร็จได้นะในอนาคตพอเขามีความคิดได้เริ่มใหม่ๆเขาก็จะแบบว่ามีความพยายามที่จะทำให้ได้อืม
อืม ค่ะ
เราก็ต้องคอย support เขาเนาะให้เขาไปให้ได้ถึงจุดนั้นอืม
ค่ะ ค่ะกว่าจะโตเนาะคุณหมอ
เนาะใช่กว่าจะโต
ไม่รู้ว่าจะมาทางไหนเนาะลูกเอาไปทุกทางก่อน
ใช่ ถ้าเขาแบบว่าสนใจที่จะเรียนรู้ทุกทางเราก็คอย support เขาไปแหละ ดูเหมือนแบบความพยายามที่จะมีพีพีความตั้งใจความรักที่มีให้เขาอะเยอะมากเลย วันหนึ่งที่เขามาดูคลิปเขาต้องได้รู้แหละว่าแม่เขาแบบพยายามมากแค่ไหน ถ้าพีพีได้มาดูคลิปเนี้ยมีอะไรอยากบอกเขาไหม
<chuckles>
<laughs>
ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกหม่าม้า
โอ้ยอืม
<chuckles>
เขาต้องรู้สึกซึ้งใจมากอืม
ตั้งแต่ที่คุณหมอทำคลอดแล้วแบบได้ยินเสียงร้องอ่ะ
อืม
คือแบบก็อย่างนี้เลยรู้สึกอย่างนี้เลยคุณหมอ
อืมมันตื้นตันนะอืม
ไม่เห็นหน้านะร้องแล้วหนูอ่ะ
แค่เสียงเขาเนาะอืม
ก็ร้องไห้ตลอดเลยเรื่องเนี้ย
บอกอะไรยัง <laughs> โอ้
<laughs>
ไม่มีคำพูดที่จะบอกเลยแต่ว่าคือสัมผัสได้ว่าความรู้สึกมันออกมาท่วมท้นจริงๆ
<chuckles> ค่ะ
อืมถ้าพูดมากกว่านี้นี่คือน่าจะน้ำตาไหลเป็นปี๊บแน่เลย
<chuckles> ใช่แล้วคลิปตอนผ่าคลอดคุณหมอทุกวันนี้ยังให้ลูกดูลูกก็ร้องไห้
<laughs> อา อื
คุณหมอทำดีมากแบบมาม่าพี่พีทำไมจุดจูดำขนาดนี้
ม
<chuckles> มาม่าเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยถามตลอดคือเราดูแรกๆเขาก็จะไม่รู้เรื่องแต่พอทุกวันเนี้ยล่าสุดเพิ่งให้ดูเอง
<laughs> เออ อืม อืม
ร้องไห้
อื
แล้วเพลงเพลิงแบบว่าคลิปมันดีมากคุณหมอ
ม โอ้ยก็ตั้งใจทำแหละนะ
<chuckles> อบอุ่น อืม
ก็คือจริงๆก็การถ่ายคลิปก็คือจริงๆโรงพยาบาลก็มีส่วนด้วยก็คือช่วยตัดต่อภาพแต่หมอก็จะพยายามวางภาพให้เหมือนแบบว่าทุกอย่างมันเป็นความอบอุ่นในการที่แบบว่าผู้หญิงคนนึงได้คลอดเด็กออกมาแหละ
อืม อืม อืม
อืมดีใจดีใจที่คลิปมีประโยชน์แล้วก็ทำให้แบบว่าพีพีได้รู้ถึงความสำคัญในวันที่ได้คลอดเขาออกมาแหละเนาะอืม
อืม อืม
วันนี้ก็เป็นความประทับใจของคุณแม่นะคะ แม่อุ้มที่มีความพยายามนะคะ ที่จะมีลูกให้ได้สักคนหนึ่งโดยที่ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็พยายามที่จะขวนขวายหาวิธีที่จะทำให้สำเร็จขึ้นมานะคะ แล้วพอประสบความสำเร็จมี พี พี ออกมาก็เป็นเด็กที่มอบความสุขให้กับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวอย่างเต็มที่เลยนะคะหมอก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่อยากจะมีลูกนะคะ อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรที่เราจะผ่านมันไปไม่ได้นะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจ และเมื่อไหร่ที่เราประสบความสำเร็จมีลูกแล้วความสุขนั้นจะท่วมท้นขึ้นมาเหมือนในคลิปนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อต่อไปหมอก็จะพยายามหาเคสที่มีตัวอย่างหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มาเล่าสู่กันฟังได้อีกค่ะ รอติดตามต่อไปค่ะ บาย